คุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหม ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสความงดงามของผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา จังหวัดลพบุรี ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของป่าเบญจพรรณ เป็นบ้านของสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งเสือกระต่าย ช้างป่า หมาจิ้งจอก เสือปลา หมีควาย และนกป่าหายาก หากชอบเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ชมวิวสวยๆ จากจุดชมวิวผาส่งตะวัน หรือจะกางเต็นท์นอนฟังเสียงธรรมชาติยามค่ำคืน ก็สงบและน่าประทับใจไม่แพ้กัน การเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ ขับรถเพียงไม่กี่ชั่วโมง คุณก็จะได้พบกับธรรมชาติที่สมบูรณ์ อยากหาที่เที่ยวใกล้ชิดธรรมชาติ พักใจ พักกายกันสักวันไหมคะ ขอเชิญแวะมาเที่ยว สวนองุ่นลุงสืบ ที่ตำบลกุดตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี สวนองุ่นกลางหุบเขา บรรยากาศร่มรื่น อากาศดี วิวสวยสุดๆ เดินเล่นในสวนองุ่นสุดสดชื่น ถ่ายรูปสวยๆ ท่ามกลางพวงองุ่นที่ห้อยระย้า แวะชิมน้ำองุ่นสดๆ เย็นฉ่ำ หรือจะเลือกซื้อองุ่นสดๆ กลับบ้านก็หวานหอมถูกใจแน่นอน เจ้าของสวนใจดี อัธยาศัยดี พร้อมให้ความรู้เรื่องการปลูกองุ่นแบบเป็นกันเอง ใครกำลังหาที่เที่ยวแบบเงียบสงบบรรยากาศอบอุ่น สวนองุ่นลุงสืบคือที่ที่คุณต้องมา เที่ยวลพบุรี อย่าลืมแวะมาสัมผัสความสดชื่นที่สวนองุ่นลุงสืบนะคะ แล้วคุณจะตกหลุมรักรสชาติของธรรมชาติอย่างแท้จริง อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาสูดอากาศดีๆ พร้อมวิวสวยๆ กันไหมคะ ขอเชิญทุกท่านมาเช็คอินที่ สกายวอล์กบ้านสวนยายเต็ง แลนด์มาร์คสุดชิลในอำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี เดินเล่นบนสกายวอล์กสุดเก๋ ท่ามกลางสวนที่เขียวขจี สัมผัสลมเย็นๆ วิวธรรมชาติแบบพาโนรามา 360 องศา ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น ก็ถ่ายรูปออกมาสวยทุกมุม ยังมีสถานที่ให้นั่งรับลม นั่งเล่นชิลๆ หรือจะเดินชมสวนผัก ผลไม้ และเรียนรู้วิถีเกษตรแบบพอเพียง บอกเลยว่าทั้งเพลิน ทั้งได้แรงบันดาลใจ รู้หรือไม่ ถั่วดาวอินคาธัญพืชเล็กๆ แต่ประโยชน์ใหญ่เกินตัว วันนี้สวนยายเต็ง ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์จากถั่วดาวอินคาที่ปลูกแบบอินทรีย์ ปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนถึงมือคุณ เรามีให้เลือกทั้งถั่วดาวอินคาอบกรอบ เคี้ยวเพลิน ได้โปรตีนสูง น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็น บำรุงสมอง ลดไขมัน ชาสมุนไพรจากเปลือกถั่ว ชงอร่อย ดีต่อสุขภาพทุกผลิตภัณฑ์ทำจากใจ ด้วยวัตถุดิบจากสวนของยายเต็งเอง เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก ของดี ของแท้ จากลพบุรีต้องถั่วดาวอินคาสวนยายเต็งเท่านั้น มาเที่ยวสกายวอล์กบ้านสวนยายเต็ง ทั้งใกล้ทั้งชิล ทั้งได้รูปสวยๆ กลับบ้านแน่นอน แล้วคุณจะหลงรักธรรมชาติ ไม่ไกลจากเมืองเลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำใส
เราขอเชิญคุณมา
อ่างเก็บน้ำกุดตาเพชร จังหวัดลพบุรี แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เงียบสงบสวยงาม และเหมาะกับทุกคนในครอบครัว อ่างเก็บน้ำที่โอบล้อมด้วยภูเขาเขียวขจี น้ำใสเย็นสบาย ลมพัดเย็นตลอดทั้งวัน เหมาะกับการมานั่งปิกนิกพักผ่อนถ่ายรูป หรือแวะชมพระอาทิตย์ตกริมสันเขื่อน จะพายเรือปั่นจักรยาน หรือนั่งชิลริมอ่าง ที่นี่คือจุดเติมพลังใจให้คุณได้ใกล้ชิดธรรมชาติแบบไม่ต้องเดินทางไกล อ่างเก็บน้ำกุดตาเพชร หนึ่งในจุดเช็คอินลับๆ ที่รอให้คุณมาสัมผัส มาแล้วคุณจะหลงรักความเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของที่นี่อย่างแน่นอน